จะโอ้ความรักเป็นเรื่องที่ไม่มีสูตรสำเร็จจริงๆเลยล่ะครับผลโหวตออกมาสูสีมากๆเพราะน้องๆบอกว่าถ้ามีมือที่ 3หวังมาแย่งชิงคนรักจะไม่ตอบโต้ 41.41% ร้ายมาร้ายกลับ 58.59% คุณหมอพันศักดิ์ช่วยเคลียร์โจทย์รักให้ด้วยล่ะครับงานนี้
น้องๆเคยสังเกตไหมครับว่าของอะไรบางอย่างซึ่งไม่ใช่เป็นของเราคุณยื้อแย่งให้ตายคุณก็ไม่ได้ และถ้าเกิดเรานั่งเรียนรู้ต่อไปก็จะมีอีกอย่างหนึ่งว่าการตอบโต้ที่แรงที่สุดคืออะไรครับก็คือการไม่ตอบโต้ถูกต้องไหมครับ ใช่ไหมทีนี้น้องก็ต้องเรียนรู้ว่าคนนี้เป็นคู่บุญหรือคนนี้เป็นคู่กรรม คนไหนที่เป็นคู่บุญอยู่กับเราชีวิตเราก็จะดีขึ้นถ้าคู่กรรมชีวิตเราก็จะร้อนรนไปเรื่อยๆสมมุติเรามีแฟนมีอีกคนหนึ่งก้าวเข้ามาชีวิตเป็นมือที่สามน้องว่าไอ้มือที่สามนี่ดีหรือไม่ดีครับยกมือเลยครับใครว่าไม่ดียกมือครับ
คนที่สามไม่ดีครับ
ใครว่าไม่ดียกมือสิครับ ใครว่าดียกมือครับ
ใครว่าดีคะ
มีดีฮะมีดีบ้างเพราะนั้นไม่มีผิดมีถูกนะ
ค่ะ
ตกลงเราเอาเสียงส่วนใหญ่ก่อน
ค่ะ
ว่าคนนั้นเป็นคนไม่ดี คราวนี้เอาคนที่เรารักเราว่าถ้าเกิดคนรักเราตามเขาไปคนรักเราใครว่าดียกมือครับ ไม่มีครับใครว่าไม่ดียกมือสิครับ โอเคเพราะนั้นน้องเรากำลังส่งคนไม่ดีไปอยู่กับคนไม่ดีใช่ไหมเราก็จะหมดเวรหมดกรรมสักทีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้เราควรจะร้องไห้ไหม
ค่ะ
เราควรจะโดดตึกตายไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคิดว่าคนที่จากเราไปเนี่ยน่ะไม่น่าจะดีเพราะถ้าดีเขาต้องเข้าใจความรักเราแล้วไม่ไปถูกไหมครับแต่เรามองใหม่เกิดว่าคนที่ไปเนี่ยแต่ถ้าเกิดเขาไปแล้วเขาอยู่กันได้ล่ะเขาเป็นคนดีไหมครับ แล้วถ้าเขาคนสองคนเป็นคนดีใครเป็นคนไม่ดีครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะชี้นิ้วใครคุณดูดีๆนะคุณจะชี้ว่าคนนั้นเขาไม่ดีนะอีก3นิ้วมันเข้าตัวคุณนะดูตัวเองหรือเปล่าก่อนที่ไปว่าคนอื่นไม่ดีอ่ะงั้นพอวนกลับมาถึงเรื่องเราหลังจากเรามี background แล้วเราก็รู้ว่าถ้าเกิดเรามีคนหนึ่งมีคนจะมาแย่ง มันแรงมาจำเป็นเราต้องแรงไปไหม อ่ะเราเอาใหม่อะไรนี้น้องขับรถมาบนถนนนะน้องขับรถเก๋งมา น้องขับรถเก๋งมาถูกเลนด้วยนะ มีรถบรรทุกมันวิ่งเข้ามาในเลนน้อง น้องจะหลบไหม เพราะถ้าน้องไม่หลบน้องถูกนะ แต่น้องตาย ตกลงน้องหลบถูกไหมฮะเอาใหม่ น้องเป็นคนขับรถบรรทุกน้องขับมาถูกตามเลนน้องเลย มีไอ้รถเก๋งบ้าคันหนึ่งแซงเข้าไปในเลนน้อง น้องจะหลบไหมคราวนี้น้องก็ถูกและไม่ตาย หลบไหมครับ ไม่หลบหมายว่าน้องให้เขาตายแล้วน้องรู้สึกยังไงเวลาเขาตาย
ติดตาไปตลอดชีวิต
แล้วถ้าเกิดตอนนั้นน้องมีสิทธิ์ที่จะหลบน้องจะหลบไหม แล้วทำไมน้องไม่หลบอ่ะ หลักการก็คือว่าถ้าคุณสามารถที่จะหลบสถานการณ์ที่จะเกิดอันตรายได้แล้ว แล้วคุณไม่หลบคุณก็ไม่มีสติใช่ไหมครับ ถูกไหมครับเพราะอีกคนที่เข้ามาในเลนคุณเนี่ยเขามีสติไหมครับ มันขาดสติไปแล้วอ่ะ ท่านหลักการจำไว้นะเวลามาอย่าได้ประทะ จากไปอย่าได้ติดตามเพราะเวลาใครเขาร้ายมาเขาแรงมาสุดๆเลยใช่ไหมเราหลบปั๊บเนี่ยมันต้องถลาไปจริงป่ะ
ค่ะ
ถลาไปชนคนอื่นถูกไหมครับนั่นนี่คือแนวคิดที่อยากจะฝากน้องๆไว้ว่าเวลาเราเรียนโน้นเรียนนี่เราต้องเรียนด้วยสติปัญญาเรียนด้วยคิดอย่าเรียนตามคนหมู่มากหรือเรียนตามอารมณ์